สวัสดีพี่ๆทุกๆคนนะครับผมอยู่กับผมบอยเช่นเคยนะครับบอยเพชรยนต์นะครับ วันนี้นะครับผมมีรถเข้ามาใหม่นะครับผมจะพามาชมกันนะครับผมเพิ่งเข้ามาใหม่เมื่อวานนะครับยังไม่ได้มีการเก็บงานปรับสภาพหรือว่าเก็บรายละเอียดใดๆเลยนะครับสำหรับคันข้างหน้าผมนี้นะครับเป็นตัว Toyota Corolla Altis 1.8 S Sport นะครับ ปี 2016 นะครับผมกับเลขไมล์นะครับอยู่ที่ 120,000 โลนะครับผมราคาค่าตัว 459,000 บาทนะครับได้เป็นสีขาวมุกนะครับรุ่นนี้หาค่อนข้างยากนะครับแล้วก็นานๆมาทีนะครับน่าจะอยู่ไม่นานวันนี้ผมเลยรีบมาถ่ายให้ดูกันก่อนนะครับก่อนที่รถคันนี้จะโดนจองไปนะครับคันนี้ยังไม่ได้มีการเก็บงานล้างทำความสะอาดใดๆมาเลยนะครับมีร่องรอยนะครับผมที่เป็น งานสีต้องเก็บรายละเอียดบ้างเล็กน้อยนะครับผมแต่ว่ารับประกันนะครับรถยังคงเป็นโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมนะครับรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำน้ำท่วมมาแน่นอนนะครับ มาดูรายละเอียดตัวรถของคันนี้กันก่อนเลยนะครับผม ดูกันที่ด้านหน้านะครับสำหรับ ตัวด้านหน้าของเขานะครับตัวกระจังหน้าจะได้เป็นแบบโครเมียม3ชั้นนะครับทรงสปอร์ตนะครับผมส่วนชุดไฟหน้านะครับจะได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์ด้วยนะครับสำหรับโฉมนี้นะครับ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ให้เรียบร้อยนะครับ ไฟด้านหน้าค่อนข้างจะสวยงามเลยนะครับรับเข้ากับกระจังหน้านะครับของเขามากๆเลยนะครับ มีชุดไฟตัดหมอกคู่หน้าให้ด้วยนะครับผมสำหรับตำหนิตรงนี้นะครับผมก็จะมีรอยนะครับรถตรงสเกิร์ตนะครับมีการขูดมานะครับที่มีตำหนินะครับตรงนี้เดี๋ยวเราเก็บงานให้ทีหนึ่งนะครับผม ก็จะมีรอยพวกสะเก็ดหินอะไรต่างๆนะครับมีตรงนี้ครับผม เนี่ยครับ ก็วันนี้ผมมาถ่ายให้ดูกันก่อนนะครับเดี๋ยวก่อนวันนี้นะครับช่วงบ่ายนะครับรถจะเข้าไปเก็บงานเก็บรายละเอียดนะครับที่ ผิวพรรณอีกทีหนึ่งนะครับแต่ดูแล้วนะครับผมมองได้เลยคันนี้สวยมากๆเลยนะได้สีขาวด้วยนะครับนี่ นะครับอาจจะมีร่องรอยเก็บงานเล็กน้อยนะครับผม นี่แต่ว่ารถยังคงบอดี้เดิมสภาพเดิมนะครับ เนี่ยครับตรงนี้เป็นจุดที่เก็บงานนะครับ สำหรับตัวล้อนะครับ คันนี้ยังได้เป็นล้อแม็กล้อเดิมจากทาง Toyota นะครับเป็นแม็กนะครับสี two-tone ปัดเงานะครับสีดำนะครับผมเป็นแม็กขอบ17นะครับ รัดด้วยตัวยางดันลอปนะครับผม ของยางดันลอปของเขาก็จะได้เป็นยางปี 2019 นะครับ ตัวสภาพดอกยางก็ สะพานยางยังลึกๆเหลือๆนะครับสามารถใช้งานกันต่อได้ยาวๆนะครับ ภายในโครงสร้างซุ้มล้อนะครับอยู่ในสภาพเดิมๆสวยๆนะครับ รถการันตีไม่มีชนหนักนะครับ ซุ้มล้อเดิมๆไม่มีโดนมานะครับสำหรับคันนี้นะครับเครื่องยนต์ Dual VVTi นะครับเป็นเครื่องยนต์ตัวอึดถึกทนแล้วก็ประหยัดน้ำมันอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวให้ดูรอยนิดนึงนะครับผม นะให้ดูกันได้นะครับตรงรอยต่างๆนะครับของเรามีนะครับก็คือมีให้เก็บงานแน่นอนนะครับพวกรอยสีรอย เม็ดสะเก็ดหินต่างๆนะครับ แต่ว่ามันเป็นผิวๆนะครับเป็นช่วงผิวๆนะครับผมแต่ว่ารถนะครับยังเป็นโครงสร้างเดิม body เดิมนะครับ โครงสร้างภายในนะครับไม่มีกระทบนะครับผม กระจกนะครับผมเป็นกระจกสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมไฟเลี้ยวให้เรียบร้อยนะครับผม สำหรับมือจับประตูนะครับของเขาก็จะมีนะครับเป็นโครเมียมตรงนี้ให้ดูหรูหราแล้วก็สวยงามมากขึ้นนะครับผม นี่ครับกระจกเดิมแท้โตโยต้ากระจกไม่ได้เปลี่ยนมานะครับมีการติดฟิล์มให้เรียบร้อยเลยนะครับพร้อมใช้งานนะครับสำหรับกระจกนะครับ ก็มีเรื่องที่ต้องแก้ครับสำหรับคันนี้ก็น่าจะเป็นพวก ผิวตัวรถเล็กๆน้อยๆนะครับผม เดี๋ยวตรงนี้ขออนุญาตนะครับ ตรงนี้ครับ ก็คือผิวตัวรถต้องแก้นะครับผมรายละเอียดตัวรถนะครับ เนี่ยครับ ก็จะมีตำหนินะครับผม แต่ว่าตรงนี้เราเก็บงานเก็บรายละเอียดได้นะ แต่ว่าโดยรวมผมว่าคันนี้สวยเลยนะนี่มาดูด้านท้ายนะครับ สำหรับด้านท้ายนะครับชุดไฟเบรกนะครับจะได้เป็น LED แบบ Light Guiding นะครับ เป็นเส้นส่องสว่างแบบนี้เลยนะครับค่อนข้างจะสวยงามมากๆนะครับ มีสปอยเลอร์ด้านหลังนะครับนี่ ค่อนข้างจะเข้านะครับเป็นชุดแต่งเดิมๆโรงงานนะครับสำหรับตัว S Sport คันนี้นะครับทั้งสเกิร์ตรอบคันสปอยเลอร์ด้านหลังนะครับ ด้านหลังของเขาค่อนข้างจะสวยมากๆนะครับเวลามองกลางคืนนะครับ เมื่อเปิดไฟแล้วนะครับนะไฟด้านหลังของเขาค่อนข้างจะสวยนะครับเป็น LED ด้วยนะครับผม มีเซ็นเซอร์ด้านหลังนะครับตัวกะระยะมาให้ทั้งหมด2จุดด้วยกันนะครับผม นะครับโลโก้ต่างๆทุกอย่างยังมาครบนะครับ 1.8S นะครับ Corolla Altis นะครับพร้อมไฟเบรกดวงที่3นะครับผม นะครับบ่งบอกถึงตัว S Sport คันนี้ผมทดลองขับดูแล้วนะครับค่อนข้างจะ firm มากๆนะครับขับสนุกนะครับสำหรับคันนี้นะ นี่เครื่องยนต์ยังทำงานปกตินะครับ ภายในยังสวยๆเดิมๆนะ เดี๋ยวเข้าไปดูในส่วนของ ห้องเก็บสัมภาระกันบ้างนะครับผม เปิดห้องเก็บสัมภาระให้ดูนะครับ ก็ เปิดที่ตรงนี้นะครับสำหรับห้องเก็บสัมภาระนะครับผม แล้วก็ที่กุญแจนะครับกุญแจของเขาก็จะมี ตัวปุ่มให้กดเปิดตัวด้านท้ายนะครับ นี่ห้องเก็บสัมภาระนะครับ ภายในก็กว้างๆแบบนี้เลยนะครับผมมีถาดรองกันรอยนะครับให้เรียบร้อยเลยนะครับ มาดูตัวล้อแม็กนะครับ ตัวล้ออะไหล่นะครับของเขาจะได้เป็นล้อแม็กนะครับล้อเดียวกับ ตัวรถเลยนะครับผม ล้อไม่เคยโดนไม่เคยลงพื้นมานะครับนี่สภาพสวยๆนะครับ ตัวอุปกรณ์แม่แรงนะครับเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเราติดไปให้นะครับน่าจะมีการดึงออกไปนะครับ มาดูบอดี้เดิมๆของเขานะครับรอยซีลทางมะพร้าวนะครับยังอยู่สวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่ นะครับการันตีนะครับโครงสร้างเดิมนะครับ รถก็คืออาจจะมีร่องรอยนะครับมาบ้างนะครับ แต่ว่าไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำมาแน่นอนสำหรับคันนี้นะครับ สังเกตที่หัวน็อตนะครับที่ฝากระโปรงด้านท้ายนะครับหัวน็อตเกลี้ยงๆนะครับไม่เคยถูกขยับหรือว่าถูกพวกเครื่องมือช่างต่างๆมางัดแงะแกะเกานะครับผม โครงสร้างซอกต่างๆนะครับเม็ดอาร์ตต่างๆเรียงตัวนะครับสภาพสวยงามนะครับ นี่นะครับสภาพเดิมๆเลย ผมว่าด้านหลังของเขาค่อนข้างจะมีเสน่ห์มากๆนะครับสำหรับตัว S Sport คันนี้นะ ได้ยิ่งได้เป็นสีขาวมุกนะครับผม คันนี้ค่อนข้างจะสวยงามเลยนะครับ จริงๆถ้ามองผิวเผินนะครับร่องรอยนะครับ อาจจะมองไม่เห็นนะครับแต่ว่าตรงเนี้ย ผมให้ดูได้เลยนะครับมีที่ต้องเก็บงานครับตรงนี้ครับ แต่ว่าดูแล้วค่อนข้างจะสวยเลยนะครับนี่สเกิร์ตต่างๆนะครับนะ อย่างว่านะครับเป็นรถมือสองนะครับแต่ว่านะครับ โครงสร้าง body เครื่องยนต์นะครับยังเป็นเครื่องยนต์เดิมนะครับนี่ภายในได้เป็นเบาะหนัง นะครับสีดำนะครับเบาะสภาพสมบูรณ์ไม่แตกไม่ร้าวไม่ฉีกไม่ขาดนะครับ พับกระจกไฟฟ้าจากภายในได้เลยนะครับ ก็ได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับแต่ว่าปรับแค่ตัวโหมดเครื่องเสียงนะครับบวก แล้วก็เพิ่มเสียงนะครับลดเสียงได้นะครับมีเกียร์ Paddle Shift มาให้ด้วยนะครับสำหรับตัว S Sport คันนี้นี่ นะครับ ตัวเลขไมล์ของเขาอยู่นะครับอยู่ที่ 120,000 โลนะครับนี่ เป็นไงครับไมล์เดิมไมล์แท้นะครับเฉลี่ยปีหนึ่งวิ่ง ประมาณ 20,000 โลเท่านั้นนะครับเครื่องเสียงของเขา นะครับก็เล่น CD FM AM นะครับแอร์ได้เป็นแอร์ แบบดิจิตอลแล้วก็ปรับอุณหภูมิแบบอัตโนมัติด้วยนะครับ ตัวเกียร์ของเขาก็เป็นเกียร์ อัตโนมัติแบบ Super CVT นะครับเข้าเกียร์ของเขาค่อนข้างจะนุ่มนวลนะครับราบรื่นนะครับไม่กระตุกนะครับนี่ ภายในแผงแดชบอร์ดด้านบนอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ ซอกหรือประตูต่างๆนะครับหัวน็อตไม่มีขยับนะครับ สครับเพจนะครับสวยงามเลยนี่ครับผม สติกเกอร์ต่างๆมาครบเลยนะครับผมแล้วก็หัวน็อตฝั่งนี้ฝั่งประตูนะครับเกลี้ยงๆแบบนี้เลยเดิมๆนะครับ สภาพสวยๆการันตีโครงสร้างนะครับ รถไม่มีกลับสีกอไมล์มาแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้นะ ห้องผู้โดยสารนะครับเบาะสภาพสมบูรณ์ไม่แตกไม่ร้าวไม่ฉีกไม่ขาดนะครับ สามารถใช้งานกันต่อได้ยาวๆเลยสำหรับคันนี้นะครับ ใครหา S Sport อยู่นะครับสีขาวแบบนี้ด้วยนะครับ ผมบอกได้เลยนะครับไม่ควรพลาดคันนี้นะแนะนำได้เลยคันนี้ นะครับผมนานๆมาทีนะครับอยู่ไม่นานแน่นอนนะครับสนใจรีบติดต่อมาได้เลยนะครับ 0831318826 นะครับเบอร์นี้สามารถ add ไลน์เพิ่มเพื่อนได้นะครับผมยินดีให้คำปรึกษาการออกรถการจัดไฟแนนซ์นะครับ นะ เดี๋ยวเข้ามาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันต่อเลยแล้วกันนะครับ ภายในห้องเครื่องของเขานะครับก็อาจจะสกปรกนิดนึงนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราล้างดูแลทำความสะอาดให้อีกทีหนึ่งนะครับรับรองสวยงามขึ้นแน่นอนนะครับผมสำหรับตัวเครื่องยนต์ของเขานะครับเป็น Dual VVTi นะครับขนาด 1.8 ลิตรเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ เครื่องยนต์ที่อึดถึกทนแล้วก็ประหยัดน้ำมันของตัวแบรนด์ Toyota อยู่แล้วนะครับขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับสำหรับเครื่องยนต์นะครับ ภายในห้องเครื่องของเขานะครับพวกรอยมาร์กสีแต้มสีต่างๆนะครับจากทางโรงงานนะครับ มายังมาครบๆมีให้เห็นนะครับพวกรอยน้ำมันไหลเยิ้มต่างๆนะครับไม่มีนะครับผมสภาพสวยๆเลยนะครับสำหรับห้องเครื่องนะครับ ตัวเบ้าโช้คเม็ดอาร์ตต่างๆเรียงตัวสวยงามหัวน็อตฝากระโปรงไม่มีขยับสักจุดนะครับ สังเกตที่สติกเกอร์นะครับมก.นะครับของฝากระโปรงนะครับยังอยู่ชัดๆแบบนี้นะครับฝากระโปรงเดิมนะครับไม่มีโดนถอดโดนเปลี่ยน นำไปทำสีมานะครับ นี่ครับโลโก้ตาปั๊มโตโยต้านะครับที่ฝากระโปรงยังอยู่ชัดๆนะครับฝากระโปรงเดิมไม่มีโดนถอดโดนเปลี่ยนมานะครับ หัวน็อตยังไม่เคยขยับเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับโครงสร้างเดิม body เดิมนะครับหัวน็อตทุกตัวนะครับไม่เคยขยับมาแม้แต่นิดเดียวนะครับคานด้านหน้าตรงๆสวยๆนะครับ รูกลมๆของคานด้านหน้านะครับนี่ครับสภาพสมบูรณ์นะครับ คันนี้สวยๆเลยนะครับผมการันตีโครงสร้างเดิม body เดิมนะครับหัวน็อตไม่มีขยับสักตัวนะครับผมสำหรับ Altis 1.8 S Sport คันนี้นะครับ ราคาคันนี้นะครับเพียง 459,000 บาทนะครับเป็นรถอีกคันหนึ่งที่น่าใช้นะครับเครื่องยนต์ อึดถึกทนนะครับแล้วก็กำลังดีนะครับ 1.8 นะครับถือว่าไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับช่วงล่างค่อนข้างจะ firm นะครับขับสนุกนะครับสำหรับตัว Altis รุ่นนี้นะครับใครหาอยู่ผมบอกได้เลยรีบเลยติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมบอยเพชรยนต์นะครับยินดีให้บริการให้การปรึกษาการออกรถการจัดไฟแนนซ์นะครับผม ไม่อยากให้พี่ๆพลาดกันนะครับผมตอนนี้รถคันนี้นะครับสามารถเข้ามาดูตัวจริงได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับเสรีไทย 68 แยก 1 เขตมีนบุรีกรุงเทพนะครับ สามารถเข้ามาดูตัวจริงได้เลยนะครับติดต่อผ่านมาหาเซลบอยได้เลยนะครับผม นะถ้ายังไงผมขออนุญาตฝากรถคันนี้ไว้ด้วยนะครับ ก่อนจากกันไปรบกวนพี่ๆกดไลค์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับของผมนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ